มาลุ้นกับการล่าฝันกันต่อนะครับกับ True Academy Fantasy Season 8นะครับการล่าฝันครั้งนี้เข้ามาในนามของสถาบันครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกับหนุ่มหล่ออีกคนนึงน,นะครับวีหนึ่งไทยกับเพลงทางใครทางมันครับ ให้แล้วมันไปเลยให้ธือว่าลงเอยกันแค่นี้นี่คือฉันไม่เห็นจะมีดีเธอไม่มีอะไรจะต้องเสียได้คำจริงๆเธอ เป็นจะตายหางก,กันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดีอยากวันนั้นทิ้งกันดีคิๆไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมอยากไปซึ่งให้คนมันตื่นตั้งอบอกกับฉันสักคำให้ตื่นใจาานจากวันนี้จนวันสุดท้ายจะไม่อยอมตื่นมาอเลยทางใครก็ทางมัน จบไปแล้วขอร้องให้เธอเลือไม่เลือกอะไรเลยจะได้ไปไม่ต้องรักเพราะฉันไม่มีใจฉันไม่มี អញនេះនេះផានព្រៃក៏ทานមិន หครับสาวน้อยๆกับโชว์ต่อไปนะครับเธอเป็นตัวแทนออริชั่นสดจากภาคเหนือครับฝันว่าเธอมีอยู่ว่าเธออยากเป็นนักร้องที่ได้รับการยอมรับจากคนไทยทั้งประเทศวันนี้เธอมาในเพลง Sexy Naughty Bitchy กับ NV 1 2ครับ Just like all of my thoughts, they always get a bit naughty. When I'm with my girls, I always play a bit bitchy. Can't change the way I am. Sexy, naughty bitch, you Dance all to the boys you don't have the right across your right makes you if you want to hop in the road thing is a because sexuality I'm a one I'll always shock with the things I say. I was all the kids from school. turned up to each car, all another the lead. when it comes to the guys I lay, I, I don't pick the, the, the ones who won't make it out. I was clearly never to the idea of monogamy. Think it's a Because sexuality, I'm a one-name, you're toughest thing Bitch, you bet bit, bit, she on me. Sex, sex, sexy. Naughty, naughty, naughty. Bitch, you bet bit, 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 she bet on me. this is a With her sexuality, I'm a one, make it to That stereotype. I'm going to say no To be a bit too sexy Just like all of my thoughts They always get a bit 12และ V 1ฟังคอมเมนต์ครับเชิญคุณเป็ดครับคอมเมนต์ comment เลยนะคะระหว่างเดินครูครูอยากคอ,อมเมนต์น้องแอนมากเลยน้องแอนค่ะ ครูเห็นนั้งแต่น้องแอนเดินเข้าเวทีแล้วอะ่ะน้องแอนสร้างอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะว่าฉันเซ็กซี่แล้วน้องแอนเดินแบบโอ้โหสุดยอดนะคะพอน้องแอนเริ่มเข้าเพลงครูเห็นในความพยายามนะคะความพยายามหนูก็ต้องพยายามต่อไปครูรู้สึกว่าเซ็กซี่มากนะในแบบฉบับของน้องแอนแต่มันยังไม่สุดลูกแล้วก็ตอนจบตอนหนูเดินไปหนูเริ่มหอบนะคะเพราะฉะนั้นกลับไปออกกํลาลังกายด้วยนะคะพี่ไท หล่อมากวันนี้ร้องได้ดีมากชอบมากค่ะขอบคุณค่ะพี่ปังครับสวัสดีครับน้องไทยน้องแอนเขาให้พี่เลือกคอมเมนต์คนเดียวก็คงจะรู้อยู่ว่าพี่จะคอมเมนต์ใครนะครับก่อนอื่นขอเช็ดเลือดก,กำเดาสักครู่นะฮะน้องแอนนะครับน้องแอนเซ็กซี่นะครับมีความมั่นใจ แล้วก็เป็นความเซ็กซี่ที่เาเรียกว่ากำลังพอดีสมวัยนะครับท่าทางที่ออกมาโชว์ต่างๆดูแล้วเหมือนมืออาชีพมากถ้าเราไม่ฟังเสียงร้องนะครับผมพอฟังเผลอไปฟังเสียงร้องเข้าโดยเฉพาะช่วงที่เปลี่ยนคีย์เนี่ยนะครับโอโ้โ <laughs> หไม่น่าเชื่ออันนี้คุณผู้ชมต้องยอมรับหนึ่งอย่างนะครับเพลงของคุณทาทาเป็นเพลงที่ต้องใช้ความสามารถมากอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับเป็นเพลงที่ยากเกือบทุกเพลง เพลงบางเพลงเนี่ยนะครับฟังเบื่อง่ายๆนะครับแต่แต่ดูแล้วมีความสุขมากๆนะครับที่ที่ได้ดูโชว์ดูโชว์นี้นะครับโดยเฉพาะจริงๆไม่ได้อยากจะคอมเมนต์แดนเซอร์เลยครับแต่เผอิญแดนเซอร์ก็ใส่กางเกงแล้วมีวับวับวาวก็เลยทําให้ตาชั่วๆของผมต้องแอบไปมองจนได้นะครับแดนเซอร์ก็สวยมากๆครับเชิญพี่ไก่เลยดีกว่าครับครับสวัสดีครับน้องแอนน้องไทยนะครับต้องขอโทษน้องแอนด้วยนะครับวันนี้พี่คอมเมนต์น้องไทยนะครับน้องไทยเสียงหนาดี นะครับมีความใหญ่ในการแสดงออกถือว่าดีมากนะครับวันนี้แตม่มีจุดหนึ่งพี่มองในแง่ของการเป็นศิลปินละทีนี้เรามองฟังดีๆนะครับสิ่งนี้จะบอกคือเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เป็นเรื่องของไทยเองนะครับสำเนียงไทยเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันอึดอัดไปหน่อยเป็นการปั้นเสียงสาเหตุที่มันเหมือนเก๊กเสียงไปน,นิดหนึ่งสิ่งที่พี่บอกวันนี้เนื่องจากพี่ได้ฟังนิทานกบเขียดของน้องไทยเนี่ยเสียงตรงนั้นเพราะนะเสียงตรงนั้นเพราะโดยที่ไม่มีการแบบลวงฮึดฮึดฮึดขึ้นมา พี่อยากลองฟังดูว่าไม่รู้ว่าถ้าเราลองสบายกว่านี้หนึ่งคือมันจะทําให้เพลงเนี่ยไหลลื่นฟโฟล์มากขึ้นนะครับอย่างที่สองคือสไตล์มันจะดีขึ้นนะครับแล้วเราจะแล้วก็อยากจะดูว่าในเมื่อเราร้องเสียงงั้นแล้วจะเป็นยังไงนะทำให้พี่ดูแล้วกันครับโชคดีครับขอบคุณครับ V12 และ V1 ครับขอบคุณค่ะรักพี่ทางพี่แมวมากค่ะช่วงหน้าเราจะได้พบกับหนึ่งสาวซาและหนึ่งหนุ่มร็อก จาก Fanta Academy ครับวามกลางความฝันนับหมื่นนับแสนจะมีสักกี่ความฝันที่ได้รับโอกาสทำให้ฝันเป็นจริงและหนึ่งในนั้นคือเขาผู้นี้ไทย์วีหลูกชายคนโตของครอบครัวกระดูกสันหลังของชาติในจังหวัดขอนแก่นที่ใช้ความสามารถด้านการร้องเพลงสอบชิงทุนจนได้รับเข้าเรียนในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแต่ไทย มีความฝันอยากเป็นนักร้องอาชีพเพื่อจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้เป็นสุขชอบชอบศิละปะผมอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินเพราะว่าอีกอย่างหนึง่งแม่ผมก็หวันอยากให้ผมเป็นศิลปินเหมือนกันอยากเป็นนักร้องคือเพลงเพลงร็อกเนี่ย,ยอย่างเพลงนี้เนี่ยมันขึ้นมามันโยกได้คือพอดึูดูขึ้นมาปุ๊บดูยินโยกอะไรนงี้ได้ดออร้อง จไปแล้อนดีสิบสองอดีตนักร้องวัยใสที่ห่างหายไปจากวงการผันไปมุ่งเรื่องการเรียนปัจจุบันแอนเป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแม้แอนจะมุ่มาณนะเรื่องการเรียนเพื่ออนาคตแต่ลึกๆแล้วแอนก็ยังคงหวยหาเสียงเพลงที่เธอรักวันนี้แอนก็ได้รับโอกาสอีกครั้งกับการเรียนรู้และพัฒนาในบ้าน Tru e a f สู่การเป็นศิลปินมืออาชีพอย่างที่แอนฝันไว้มันเป็นเหมือนแบบแรงผัก,ผกดนันนะคะที่ทําให้เราแบบว่าเฮ้ยบบนั้นเราก็น่าจะทําได้เราก็แบบที่จะไปเป็น1ใน12บนักล่าฝันความฝันของไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนและแอนจะได้กลับมายืนร้องเพลงบนเวทีท่ามกลางการยอมรับของคนทั่วประเทศอีกครั้งหรือไม่คุณผู้ชมทั้งประเทศคือผู้ให้โอกาสมอบโอกาสให้ไทยวอดวีห หรือมอบโอกาสให้แอนบอดวีสิบสอง